สวัสดีครับผมร้อยเอกอิสราชัยโย ตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบกรมทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบเอ็ดครับผมเคยเป็นพลทหารเก่าที่กองพันซ่อมบำรุงที่ยี่สิบสาม ผลัดหนึ่งทับห้าศูนย์ในช่วงที่เป็นทหารนะครับก็ มีความตั้งใจว่าอยากจะสอบนักเรียนสิบ ก็จะคอยสอบถามพวกครูฝึก รวมไปถึงผู้ฝึกที่คอยให้คำแนะนำผู้ฝึกที่เป็นผู้ฝึกตอนที่ผมเป็นพลทหารก็คือร้อยโทเอกพงศ์นะครับ ท่านก็คอยให้คำแนะนำเกี่ยวเรื่องการสอบนักเรียนสิบหลังจากที่สอบเป็นนักเรียนสิบได้ก็ เราก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อก็ขอให้ตั้งใจเรียนไว้ก่อน โดยไม่คิดว่าจะมีโอกาสศึกษาต่อโรงเรียนเตรียมทหาร รุ่นที่ห้าสิบสาม เป็นระยะเวลาสามปีแล้วก็โรงเรียนในร้อยจปร อีกห้าปีนะครับจปรรุ่นที่หกสิบสี่ อยากจะขอขอบคุณนะครับ ครูฝึกทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ฝึกในขณะนั้นก็คือท่านร้อยโทเอกพงศ์สุวรรณเวียงนะครับ ซึ่งเป็นผู้ฝึกผมในขณะนั้นปัจจุบันนี้ก็คือท่านเป็นพันเอกเอกพงศ์สุวรรณเวียงนะครับ ก็เป็นผู้ขับกองพันซ่อมบำรุงที่ยี่สิบสามในขณะนี้เช่นกันนะครับที่ท่านให้ความเมตตาอุปการะและคอยช่วยเหลือผมให้คำแนะนำในการเข้าสอบเป็นนักเรียนในสิบ และช่วยดูแลเอาใจใส่ผมนะครับเวลาผมมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามท่านผมก็จะสอบถามท่านตลอดเวลาผมขอขอบคุณกองพันซ่อมบำรุงที่ยี่สิบสาม กองบัญชาการช่วยรบที่สามนะครับที่สามารถทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งครับได้มาถึงจุดสูงสุดได้มีโอกาสจากพลทหารศูนย์เรียนสิบศูนย์นักเรียนในร้อย ถือว่า ครั้งหนึ่ง ที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ สุดท้ายนี้ ก็อยากจะผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เมตตากับผมและ ให้การอุปการะช่วยเหลือ ทุกๆอย่าง คติประจำใจก็คือขอให้เรามีความอดทนความมุ่งมั่น และอย่าย่อท้อ สิ่งที่เราตั้งไว้ก็จะประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ